การเป็นนักบริการที่ดีสร้างความประทับใจให้ลูกค้าได้ จะต้องมีคุณสมบัติของผู้ให้บริการดังนี้นะคะ คุณสมบัติแรกค่ะ คุณจะต้องมีทัศนคติและใจรักในงานอาชีพค่ะ ทัศนคติที่ดีจะมีผลทำให้ผู้ให้บริการมีใจรักในอาชีพอย่างแท้จริง เพราะจะทำให้ผลการปฏิบัติงานออกมาดีเช่นกันค่ะสามารถทำให้ผู้บริหารเกิดความเชื่อมั่นและไว้วางใจในตัวบุคคลนั้นค่ะ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ไม่มีใจในการทำงาน ทำงานแบบเบื่อหน่าย ไม่กระตือรือร้นในการปฏิบัติงาน ก็จะทำให้ไม่มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพ ลูกค้ามาใช้บริการแล้วก็จะรู้สึกเช่นเดียวกันค่ะคุณสมบัติที่สองของผู้ให้บริการนะคะ คุณจะต้องมีสุขภาพที่ดีค่ะ พนักงานจำเป็นจะต้องมีสุขภาพที่ดี ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตค่ะ ไม่หงุดหงิดง่าย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะว่าการปฏิบัติงานของพวกเราจะต้องมีความใกล้ชิดกับลูกค้านะคะ การปฏิบัติงานหน้าที่ของผู้ให้บริการจำเป็นจะต้องให้การต้อนรับและดูแลลูกค้าอยู่เสมอ ไม่สามารถนั่งพักได้ตามอัธยาศัยค่ะเราจะต้องสำรวมและระมัดระวังกิริยา ไม่ทำตัวตามสบาย หากแต่ต้องสุภาพและกระตือรือร้น งานบริการบางประเภทต้องยืนตลอดเวลาที่อยู่ในช่วงปฏิบัติงานเลย เช่น พนักงานหน้าฟรอนต์ในบางโรงแรม แทบจะไม่มีเก้าอี้ให้นั่งเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพื่อที่จะรักษาบุคลิกภาพให้พนักงานดูดีอยู่เสมอคุณสมบัติของผู้ให้บริการถัดมานะคะ ปรากฏกายดี บุคลิกดี หมายถึงผู้ให้บริการจะต้องมีการแต่งกายที่ดี สะอาด เรียบร้อย ปราณีต รวมถึงความสะอาดต่างๆของร่างกาย ให้มองดูแล้วสดชื่น แสดงกิริยาท่าทางดี บุคลิกดี สง่า ภาคภูมิเพราะการที่ผู้ให้บริการมีบุคลิกที่ดีจะสะท้อนให้เห็นถึงภาพลักษณ์องค์กร เพราะพนักงานคือตัวแทนขององค์กรที่จะเป็นผู้นำเสนอสินค้าและบริการไปยังผู้ใช้บริการค่ะ คุณสมบัติของผู้ให้บริการต่อมา คุณจะต้องมีความรับผิดชอบด้วยค่ะ พนักงานบริการจึงควรตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบที่ตนเองได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด การทำงานด้วยความรับผิดชอบหมายถึงการที่พนักงานรับผิดชอบต่อตนเอง รับผิดชอบต่อองค์กร รับผิดชอบต่อลูกค้า ทุ่มเท เสียสละ รอบคอบ ซื่อสัตย์ และลดข้อบกพร่องให้ได้มากที่สุดค่ะ รับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมงาน โดยการไม่เอาเปรียบเพื่อนร่วมงานค่ะ รวมทั้งรับผิดชอบต่อลูกค้า หรือผู้รับบริการ คำนึงถึงสิ่งที่ลูกค้าควรได้รับจากการบริการครั้งนั้นๆด้วยค่ะ คุณสมบัติต่อมาของผู้ให้บริการนะคะ มีวินัยและตรงต่อเวลาค่ะ การมีวินัยเป็นหัวใจของการทำงานนะคะ หมายถึงพนักงานต้องยอมรับกติกาข้อกำหนดที่องค์กรกำหนดไว้ รับทราบนโยบาย แนวทางของบริษัท และนำไปปฏิบัติค่ะ ผู้ที่มีวินัยสามารถพัฒนาได้ง่ายกว่า สามารถเติมความรู้ใหม่ๆให้ได้ ทั้งนี้การมีวินัยไม่ได้หมายถึงการอยู่นิ่ง ไม่พัฒนาตน หรือไม่พยายามสร้างสรรค์งาน แต่การมีวินัยและตรงต่อเวลาจะเป็นที่ยอมรับและได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าจากองค์กรด้วยค่ะ คุณสมบัติของผู้ให้บริการถัดมา คือคุณจะต้องมีความมั่นใจในตนเองค่ะ ผู้ให้บริการที่แสดงออกถึงความมั่นใจในตนเอง จะทำให้ลูกค้าเกิดความไว้วางใจที่จะมารับบริการค่ะ และเป็นการแสดงออกให้ลูกค้าเห็นและมั่นใจว่าผู้ให้บริการมีความรู้และทักษะในการปฏิบัติงานด้านนั้นจริงๆค่ะ การมีความเชื่อมั่นในตนเองจึงเป็นผลดีต่อผู้ให้บริการเอง ทั้งในแง่ของการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากองค์กร และการพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าในงาน ทั้งนี้ความมั่นใจในตนเองไม่ควรแสดงออกมากจนเกินไป จนกลายเป็นนิสัยดื้อรั้นนะคะ ไม่งั้นจะเป็นผลเสียต่อตนเองมากกว่าเป็นผลดีค่ะ คุณสมบัติของผู้ให้บริการข้อต่อมานะคะ คุณจะต้องมีความรอบรู้ในงานค่ะ หมายถึงการที่ผู้ให้บริการมีความรู้เกี่ยวกับงานที่ตนเองปฏิบัติ รู้จักสินค้าและบริการของตนเอง รู้จักระบบและเป้าหมายขององค์กร รู้จักข่าวสาร ข้อมูลที่ทันสมัย รู้จักความต้องการของลูกค้า การแสดงออกถึงความรอบรู้ในงานอย่างเหมาะสม จะเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ และแสดงความสามารถของตนเอง ทำให้มีความเจริญก้าวหน้าในงาน และเกิดความประทับใจในการบริการจากลูกค้าด้วยค่ะ คุณสมบัติของผู้ให้บริการข้อต่อมา คุณจะต้องมีศิลปะการพูดที่ดีค่ะ หมายถึงการพูดที่ทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกด้านดี เกิดความพึงพอใจ แต่ก็ไม่ใช่การยกยอจนมากเกินไปนะคะ คุณควรจะใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ไพเราะ น้ำเสียงนุ่มนวล ไม่ดังเกินไป และไม่เบาเกินไป สุภาพเหมาะสมกับเพศ อาชีพ อายุ ตำแหน่งของบุคคลที่มารับบริการด้วยค่ะ คุณสมบัติของผู้ให้บริการข้อถัดมาค่ะ คุณจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบนะคะ ความฉลาดไหวพริบเป็นสิ่งสำคัญสำหรับอาชีพผู้ให้บริการ เพราะจะต้องใช้ไหวพริบในการสังเกต จดจำสิ่งต่างๆรอบตัว ใส่ใจ เข้าใจ และศึกษาสิ่งต่างๆอย่างฉลาด มีวุฒิภาวะในการเผชิญหน้ากับผู้ใช้บริการในแต่ละรูปแบบ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในการทำงานได้ค่ะ คุณสมบัติของผู้ให้บริการถัดมาค่ะ สิ่งสำคัญเลย คุณจะต้องรู้จักกาลเทศะนะคะ คือการรู้จักความเหมาะสมในการพูดหรือปฏิบัติตน รู้ว่าเวลาใดควรทำสิ่งใด พูดอะไรหรือปฏิบัติอย่างไร ทั้งต่อลูกค้าเพื่อนร่วมงานให้เหมาะสมกับสถานที่และเวลานะคะ คุณสมบัติข้อถัดมา คุณจะต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ เป็นสิ่งสำคัญในการช่วยให้การทำงานของคุณไม่น่าเบื่อ งานบริการต้องการบุคลากรที่ทำงานด้วยแล้วรู้สึกสนุกกับงานค่ะ สามารถนำความคิดใหม่ๆ มาสร้างสรรค์งานบริการที่ดีๆ ให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ หรือดึงดูดความสนใจได้ค่ะ คุณสมบัติของผู้ให้บริการข้อถัดมานะคะ คุณจะต้องมีความอดทนค่ะ งานบริการเป็นงานที่ต้องเผชิญหน้ากับบุคคลต่างๆ ผู้ให้บริการอย่างเราๆควรมีความอดทนต่อเหตุการณ์ ต่อบุคคล โดยเฉพาะต่อลูกค้า ดังนั้นพนักงานจะต้องมีความอดทนให้มาก ระมัดระวังในเรื่องของการแสดงออก ที่จะกระทบต่อความรู้สึกของลูกค้า หรือผู้มารับบริการ เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียตามมาด้วยนะคะ คุณสมบัติของผู้ให้บริการข้อถัดมา คุณจะต้องมีความรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ ภาษาต่างประเทศเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นต่อผู้ให้บริการนะคะ เพราะธุรกิจมีการติดต่อ สื่อสาร และการทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ บางครั้งค่ะ ลูกค้าผู้รับบริการก็เป็นชาวต่างชาติ ดังนั้นผู้ให้บริการจึงจะต้องมีความสามารถในการใช้ภาษาต่างประเทศได้อย่างน้อยหนึ่งภาษานอกจากภาษาหลักของตนเองค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เป็นต้นค่ะ คุณสมบัติของผู้ให้บริการข้อถัดมานะคะ คุณจะต้องมีความซื่อสัตย์ค่ะ เป็นคุณสมบัติหลักเลย แล้วก็เป็นคุณสมบัติสำคัญของพนักงานบริการที่องค์กรทุกองค์กรมีความต้องการ การมีความซื่อสัตย์หมายถึงการที่พนักงานรู้รับผิดชอบ ตรงไปตรงมาต่อการปฏิบัติหน้าที่ไม่หวังสินจ้างในทางที่ไม่ถูกไม่ควรค่ะ ในการบริหารงานองค์กรต้องพึ่งพาพนักงานในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้านะคะ ดังนั้นจึงควรคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนเองค่ะ พนักงานควรมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ต่อหน้าที่ ต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อองค์กร และต่อผู้มารับบริการด้วยค่ะ คุณสมบัติของผู้ให้บริการข้อถัดมาค่ะ คุณจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ การทำงานบริการมีลักษณะของการปฏิบัติงานเป็นทีมเป็นหมู่คณะค่ะ มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในแต่ละฝ่ายงาน การทำงานจึงจะต้องอาศัยมนุษยสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคลากรภายในและภายนอกองค์กรด้วยค่ะ ดังนั้นการมีความเห็นอกเห็นใจและนึกถึงผู้อื่น เป็นผู้ฟังมากกว่าผู้พูด ไม่เห็นแก่ตัว ซึ่งการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดี จึงหมายถึงการมีความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานทุกระดับ เป็นต้นว่าความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้าและลูกน้อง ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้าผู้มารับบริการที่ดี คุณสมบัติของผู้ให้บริการที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ คุณจะต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ค่ะ ซึ่งวุฒิทางอารมณ์เนี่ยค่ะ เราสามารถฝึกฝนกันได้ ความฉลาดทางอารมณ์ หรือความสามารถทางอารมณ์ จะช่วยให้การดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างสร้างสรรค์และมีความสุข เป็นการแสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสม สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ในแต่ละสถานการณ์ บางครั้งอาจจะมีข้อขัดแย้ง ข้อโต้แย้งกับลูกค้า บางครั้งอาจจะมีข้อขัดแย้งกับองค์กรในเรื่องต่างๆ เป็นต้นค่ะ และนี่ก็คือ สิบหก คุณสมบัติของผู้ให้บริการที่ดีค่ะ ถ้าคุณมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบหก ข้อนี้ ถือว่าคุณเป็นผู้ให้บริการที่ดีแล้ว มีความพร้อมที่จะเข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วล่ะค่ะ